โหมาการเรส ไม่ได้เล่นไม่ได้เจอตั้งนานนะครับ อ่ะ มาไปครับ เราขึ้นบ้าง ดันขึ้นไปครับ ไปครับโคน ไปครับม้า ทิ่มไปเลยครับผม นั่นแน่จ่อหน้าคุณนิดนึง ดันขึ้นไปครับ สามเหลี่ยมภูเขา ถอยครับผม ดันยันไว้ครับ อืม เม็ดไปครับ ไปครับ กินครับ เอาเม็ดแหย่กินเลยนะครับ ไม่สนใจนะ แหย่มาหม่ำเลยนะ หม่ำเลยครับ ไม่สนใจ กินครับ นี่โดดขึ้นไป ก่อครัวนั่นเอง ดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไปครับ ไปครับผมขุน เดี๋ยวเราเตรียมตัว ขยายโพรงกระรอกนะครับ อืมเอาไงดีเอาไงดี กินเหรอครับกินครับ ทำอะไรอ่ะ ดันขึ้นไปครับ กินครับ กินเรือเอ้ยลุกกินเรือครับเตรียมลุกกินเรือ เฮ้ยเอาว่ะ กินเลยวะมาเล่นได้ชอบเอาเรือกินมานะครับ ทำไรแล้วก็ผูกบ้างสิ ดีไหมเอาเอาลำนี้ผูกกันนะครับ อือฮึ เย่เร็ว เย่แล้วไปช่วยไม่ทันนะครับอืม ไปกระเถิบมาข้างบนดีกว่า อือฮึ เราจะทำการ ทิ่มขึ้นไปแล้วกันนะครับ โอเค เอาเรือกินครับผม <laughs> กินครับ เดี๋ยวเขาต้องเอามาคล้องเรือท่านผู้ชมเดี๋ยวผมมีจังหวะลุกได้หนึ่งทีนะครับไม่เป็นไร ไปกดครับผม อืม ไปทีมครับ กินครับผม อือฮึ แยงม้าหน่อยดีกว่า อืมแยงม้านิดนึงนะครับ โอเค ถอยครับผม อืม นั่นโคนมาซินนะ อืม ไปเอาเรือมาผูกเบี้ยไว้ก่อนดีกว่า อือฮึ กินม้าเหรอ อือฮึ แบบนั้นท่านผู้ชม มีแต้มไหนดีๆบ้างเนี่ย อืม โดดม้า ตัวนี้ ไม่น่าได้ โอเคโดดขึ้นไปแล้วกัน เขาต้องเอาม้ากินหรือเปล่าหรือเอาเรือกินน่าจะต้องเอาม้ากินนะครับ เอาเรือกินเว้ย ถ้าอย่างนั้นก็เสร็จพี่แล้วล่ะครับโดนหลอกแล้วแหละ เรือพี่เตรียมตัวลุกแล้ว เพราะว่าเขาคงกินม้าเราไม่ได้นะครับขุนมันอยู่ในตาเปิดอยู่ โคมันกดอยู่ ทำไรอ่ะมาลงมาลุกอะไร กินเรือแล้ว เรือหนีไปไหน หนีไปให้ม้ากินไหม ไม่หนีไม่กินนะเว้ย หนีว่ะ ไปครับ ขึ้นบน ดูทีเดียวเขาแพ้แล้วท่านผู้ชม ผมจะลุกจากด้านบนนะครับ เขาต้องลุกผมรัวๆแล้วแหละ <laughs> ลุกรัวๆลุกรัวๆอ่ะเร็วๆๆลุกมาเร็วลุกมา ลุกรัวๆลุกรัวๆเร็วครับเร็วครับ <laughs> ลุกรัวๆ ไม่น่ารอดแล้วมั้งเนี่ย ขยับไม่ได้เลย แกะไม่ออกนะครับ เอาไงมากับเล็กอ่าลุกอีกทีนึงให้ให้ดูอีกทีนึงเดี๋ยวผมต้องดูก่อนนะ เดี๋ยวแม่งม้าโดดลุกมาตัดจังหวะได้นะครับ อ่ะขึ้นไป อืมกินอ่ะได้เวลาแล้วทีลุกเข้าไปขอบคุณครับ